เกิดว่าที่วอฟบวกเขาจะผลิต Volkswagen นะ Volkswagen แต่ถ้า คุณ Porsche เขาจะอยู่ที่สตุตการ์ดนี่เป็นไง แคว้นบาวาเรียแคว้นบาวาเรียถูกแล้วแคว้นบาวาเรีย เหมือนกับตอนเราในวัยเด็กเลยเดี๋ยวขึ้นเล่นกัน เสียงรถบรรทุกเท่านั้นเขาถึงจะ แบบเคยขึ้นเคยมี moment นี้นะ โอ้ ครับ เฮ้ยมีเกียร์6เกียร์แล้วก็มีเกียร์ C ที่เป็น C1 C2 อ๋อดูครับเรือนไมล์แล้วก็เนี่ยมีแอร์ด้วย Unimog สมัยไหนวะเนี่ย Unimog มันเป็นถ่าย ให้พวกเพื่อนๆดูกันนะเนี่ยถ้า Unimog เขาอยู่ ในสงครามอยู่ในอะไรเงี้ยเขามีแอร์นี่ก็เป็นได้นะเออว่ะ เนี่ยครับเพราะไปอยู่เพราะตอนนั้นสมัย สงครามอาหรับอะสงครามถ้าเป็นช่วง อาหรับช่วงนู่นนี่อะไรเงี้ยไม่แน่นะช่วงนั้นแบบเนี่ยแหละคุณ Unimog นี่แหละเขา ประจำการอยู่อะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับถ้าเกิดว่า ผมเป็น หน่วย ทหารราบก็จะต้องขนย้าย กำลังพลใช่ไหมเนี่ยเขาก็จะมีเปิดนี้ด้วยนะมีเปิดแต่ว่า อาจจะ มันไม่ใช่มูลลูปนะฮะนี่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าจรยุทธ์ของทางทหารนะปีนไปส่องกล้องเฮ้ยส่องทำไมวันนี้ส่องตรงนี้ก็ได้เนี่ยปีน ไปดูอะไรอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยมันเปิดได้เนี่ยเปิดได้ เนี่ยเปิดได้ เปิดได้ อุ้ยเฮ้ยได้ด้วยเว้ยได้จริงด้วย เปิดไงวะเนี่ย เนี่ยมันเปิดได้เนี่ยมันเปิด ลองดูครับเนี่ย โอ้สมรภูมิรบที่แบบลำบากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าถามว่ารถใน ทางสายทหารทั้งหลายก็ต้องโฟร์วิวหน่อย เพราะว่ามันจะมี พื้นที่ ที่ลำบากนะพื้นที่ในการรบ เนี่ยสงครามอาหรับแน่นอนเลยเนี่ยผมว่านะแต่เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลก่อนดูเรือนไมล์กับ พวงมาลัยเนี่ย สไตล์รถ10 ล้อเราเนี่ยแหละแต่ว่ามันเป็น10 ล้อแบบ4 wheel ไงใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวดูประตูนี่ Mercedes เนี่ยนะผมออกเสียงแบบสไตล์เยอรมนีเลยนะ <laughs> โอ้ เยอรมนีเลย มิวนิกหรือจะผลิตวอฟบวกนี่ถ้าเกิดว่าที่วอฟบวกเขาจะผลิต Volkswagen นะ Volkswagen แต่ถ้า คุณ Porsche เขาจะอยู่ที่สตุตการ์ดนี่โอ้ส่วนพี่ Unimog เนี่ยไม่รู้ที่ไหนนะไม่รู้ที่ไหนแต่ว่าMercedes เนี่ยเขาอยู่เนี่ยครับมิวนิก BMW แคว้นบาวาเรียน แคว้นบาวาเรียแคว้นบาวาเรียถูกแล้วแคว้นบาวาเรียนะครับก็ สัญชาติฟ้าขาวนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าเป็นสัญชาติ ไม่ใช่สัญชาติเป็น ใบพัดเครื่องบินนะครับแต่ว่าจริงๆ หลายหลายหลายท่านก็บอกว่าเป็นธงฟ้าขาวของ แคว้นบาวาเรียนะครับก็ ที่ผลิตพวก เบนซ์กับBMW นะครับส่วน Volkswagen ก็จะไป Wolfsburg ครับ โอเค ไป ลองปิดประตูสิลองปิดประตูสิ โอ้ ดูลอง นั่งแบบตามก็ตาม ไหนลองไปถ่ายหน้าหน่อยพี่ เอาเฮ้ยปิดได้แต่เปิดไม่ได้ครับเปิดยังไงกันวะเนี่ย รถที่จะถ่าย คลิปต่อไป บอกเลยว่าโอ้โหแบบหลากหลายมากในชวับไปให้ FC ดูหน่อยที่รถอะไร นี่โอ้โห รถไฟเลยครับรถไฟด้วยแล้วก็มีรถเก่าๆเพียบเลยที่เป็นแบบในตำนานนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณนะครับน้องโจ้นะครับที่ให้ความกรุณาพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ค่ะ